โฟล์ค Beetle นะครับก็คันนี้ มาด้วยอาการก็คือแผงประตูเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งแผงประตูเดิมๆเนี่ยรถยุโรปนะครับก็จะมีการกรอบหรือการ แตกหักของพลาสติกเดิมๆนะครับ แต่ว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากราคาแพงนะครับแล้วก็ถ้ามีก็จะเป็นมือสองซื้อมาใส่ก็จะกรอบหรือแตกเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับตอนนี้เราก็สร้างประตูตัวนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นงาน CNC ทุกชิ้นนะครับก็มือดึงประตูเท้าแขนหลอดไฟนะครับหลอดไฟกระเป๋าใส่ของลำโพงปุ่มกดกระจกทุกอย่างจะถูกจัดวางอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับคล้ายกับของเดิมเลยแล้วก็คันนี้เนี่ยมีการหุ้มหลังคานะครับด้วยผ้าอาคันทาร่าแล้วก็รวมถึงประตูด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวหลังคาแล้วก็ในเรื่องของตัวคอนโซลนะครับที่เราทำการหุ้มอาคันทาร่าเข้าไปแล้วเนี่ย จะออกมาสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็จะมีในเรื่องของตัวเบาะนะครับเบาะเนี่ยเราก็ส่งทำนะครับซึ่งลูกค้าเอารถมาจอดที่เราที่เดียวเราก็ทำการหุ้มเบาะทำประตูทุกอย่างนะครับเป็นงาน บิ้วภายในใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูหลังคาแล้วก็ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูประตูฝั่งขวานะครับนี่เลยเราก็จะทำการ สร้างมือจับหรือว่ามือดึงประตูตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ก็จะมีปุ่มกดกระจกนะครับแล้วก็เปิดถังน้ำมันเปิดฝาท้ายนะครับทุกอย่างอยู่ในรูปแบบเดิมหมดนะครับเท้าแขนเหมือนเดิม ปิด แข็งแรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลังคานี่นะครับหลังคาก็คันนี้เนี่ยจะมีตัวกระจกสลูปนะครับเราก็ทำการหุ้มใหม่นะครับ แกะออกมาทั้งหมดบุฟองน้ำใหม่รวมถึงชิ้นกับด้านหลังตรงนี้นะครับ กับด้านหลังกับด้านข้างแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวคอนโซลหรือว่าตัวเก๊ะนี้นะครับ มือจับนะครับหุ้มใหม่ เป็นอาคันทาร่าสีดำแล้วก็เสาเอชิ้นนี้ก็ทำการหุ้มใหม่นะครับตะแกรงลำโพงพ่นสีใหม่ นะครับก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมส่งงาน ประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ตัวเบาะนะครับรอบคันเป็นงานรีวิวภายในทั้งหมดนะครับสนใจติดตั้ง ร้านวุฒิซาวดีไซน์ครับ 0624301000 ครับ
หนูถ่ายคลิปได้บ้างแล้วนะ